สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ เจตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ คลิปนี้ เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นประวัติของอ.ปอยเปตเด้อค่ะ วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนาะลาวพัฒนาของเพิ่น วิ่งลูดเข้าไปถึงบนถึงล่างเด้อค่ะ ของอ.ปอยเปต หกกับแปดเนาะแปดหกสองบนสามตัวล่างศูนย์แปด ของอ.ปอยเปตเข้าไปค่ะ ทั้งสองตัว แปดนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เข้าหกแปด เอฟ ซี เป็นยังไงเนี่ยเนาะค่ะ ได้วิ่งได้ตามของอ.ปอยเปตบ่เนาะ มีไผโศกไผหมานบ่เนาะคอมเมนต์มาในเด้อ เจตาจะได้ดีใจนำ คันไผได้ก็ ดีใจนำเนาะค่ะคันมีไผตาม วิ่งลูดเนาะสายวิ่งสายลูดค่ะ ของอ.ปอยเปต เพิ่นจับมือกันมากอดข้อกันเดิน บนกับล่าง วิ่งลูดเนาะค่ะ มาไปตามไม้ค่ะยังบ่ทันได้ยังบ่โชคดีวันที่สิบเก้าอยู่กับอ.ปอยเปตก็มาไปใหม่กับเพิ่นเนาะค่ะ แนวทางใหม่ของอ.ปอยเปตเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณอ.ปอยเปตหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาไปใหม่ตามต่อค่ะ วิ่งลูดของอ.ปอยเปต หกกับเจ็ดค่ะ สองตัวสี่หาง หกแปดหกหนึ่ง เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง นี่กันเพิ่นค่ะกันหางหนึ่ง กันแปดหนึ่งค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อพี่น้องกัน กันก็มี อาจจะมาเนาะ เพิ่นกันไว้ ชอบก็จัดค่ะขัดกับพานของอ.ปอยเปตมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นวันจันทร์แล้วเป็นวันใหม่ไปใหม่เนาะ ไปลุ้นกันต่อไปใหม่สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนากับอ.ปอยเปตค่ะ ชอบกระจัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ มีเขามีลุดเนาะอ.ปอยเปตค่ะแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเพิ่นแคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ ซองสุวรรณค่ะ ประวัติของซองสุวรรณ หกสองเข้าไปเต็มๆค่ะ วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาซองสุวรรณ เอฟ ซี เป็นยังไงแน่นอค่ะ วิ่งรูด หรือสองตัวเข้าเต็มๆแบบบ่ได้กลับ ข้างบนค่ะ ลาวพัฒนาเพิ่นนี่แปดหกสองศูนย์แปด วิ่งรูด จับมือกันมา หกกับแปดค่ะ บนออกตรงตรงหกสอง ซองสุวรรณ เป็นยังไงค่ะ เอฟ ซี ไผใดไผหมาน ดีใจนำเด้อค่ะ ดีใจนำไผโชคดีกับซองสุวรรณวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนาะค่ะ ไผใดนำเพิ่นก็ดีใจนำค่ะ ดีใจนำ เอาไผยังบ่ทันได้บ่ได้ตาม งวดที่ผ่านมา มาตามงวดนี้ค่ะ มือนี้มือใหม่เนาะ มาตามกันใหม่กับซองสุวรรณไปใหม่ไปโต เป็นมือใหม่แล้วเนาะค่ะ เป็นวันใหม่แล้ว มาใหม่ไปใหม่ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วิ่งรูดของซองสุวรรณค่ะ เพิ่นให้ศูนย์กับสอง ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หางค่ะ ศูนย์หก สองหก ศูนย์แปด สองแปดค่ะ เบิ้ลศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสองหางค่ะ ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สองค่ะ วิ่งรูดเด่นทอกันเด้อค่ะซองสุวรรณ เด่นเท่ากันวงกลมให้มาศูนย์กับสองค่ะ สายวิ่งสายรูดจับตามองของซองสุวรรณค่ะ มือนี้ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สายวิ่งสายรูด ศูนย์กับสองค่ะ สองตัวเพิ่นเน้นให้สองหางค่ะ เน้นให้สองหาง ศูนย์แปด สองแปด เบิ้ลจะมีศูนย์เบิ้ลกะ อะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่าเนาะ เป็นวันจันทร์ เลขอาจจะเป่าก็ได้เนาะพี่น้อง ศูนย์ศูนย์สองสอง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ วันจันทร์ค่ะมื้อนี้ ศูนย์สองแปดค่ะ สามตัว สาม สามตัวหนึ่งหาง เน้นให้หนึ่งหางเนาะ สามตัว สามหาง เน้นหางเดียวค่ะ หางเดียว ศูนย์สองแปดค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับซองสุวรรณเนาะ แคปหน้าจอ ไปต่อรุ่นกันมือแรงเนาะค่ะ ซองสุวรรณ แนวทางพ่อเก่งค่ะนี่ แนวทางพ่อเก่ง สิบเก้าที่ผ่านมาเนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ ที่แนวทางของเพิ่นหลุดไปวันที่สิบเก้า ไม่เข้าไม่มาเนาะค่ะแปดหกสองศูนย์แปด แนวทางพ่อเก่งไม่เดินค่ะเลขเพิ่นหลุดไปเนาะขอโทษขออภัยแทนพ่อเก่งเนาะค่ะ เจตาให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะแนวทางพ่อเก่งให้กำลังใจคือเก่าไปต่อมือใหม่ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งหลายๆค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดของพ่อเก่งมือนี้ค่ะของพ่อเก่งมือนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะวิ่งรูดเพิ่นให้มาเก้ากับสาม เก้ากับสาม สองตัวสี่หางค่ะเก้าหก เก้าสี่ สามเจ็ด สามหก เบิ้ลค่ะเก้าเก้าสามสาม สามตัวสามหาง เก้าสามเจ็ด สามเก้าหก เก้าสามสาม วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะเก้ากับสาม พอเก่ง วิ่งรูด เด่นเท่ากัน เน้นสองหางค่ะเก้าหกกับเก้าสี่ สามตัวหนึ่งหางค่ะ แนวทางพอเก่งเพิ่นเน้นให้สามเก้าหก แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับแนวทางพ่อเก่งเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อ แคปหน้าจอไว้พิจารณามือแรงค่ะกับลาวพัฒนา ไปต่อค่ะ กับลุงส่ง ของลุงส่งค่ะที่ผ่านมาวันที่สิบเก้า วิ่งลูดบนล่างเพิ่นก็เข้าไปเนาะค่ะศูนย์ ของลุงส่งก็ยังบ่ทันหลุดค่ะ ถือว่าเดินสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะสายวิ่งสายหลุดมีไผได้มีไผหมานบ่ค่ะน้ำลุงส่ง วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเพิ่นเข้าไปอยู่เนาะค่ะ วิ่งศูนย์ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะของลุงส่งไผได้ก็ดีใจน้ำเด้อค่ะคันมีไผได้ไผโชคดีมีไผตามเนาะ ถ้าได้ก็ดีใจน้ำ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับแนวทาง ลุงส่งเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเพิ่นวันที่ยี่สิบสองเป็นมื้อนี้เนาะค่ะ มาไปต่อไปใหม่มือใหม่ ลาวพัฒนากับวิ่งรูดบนล่างของลุงส่งค่ะ สายวิ่งสายรูดค่ะ สายวิ่งสายรูดจับตามอง งามอยู่เด้เนาะค่ะ งามอยู่ เก้ากับสองนี่ วิ่งรูดของลุงส่ง มักนำเจตาวะ เจตาชอบอยู่เด้อค่ะนี่เก้าสอง เก้ากับสองค่ะ เด่นเท่ากันเลย เน้นสี่หางสี่หาง สองตัวเก้าแปดห้าแปด สองแปด หกแปดค่ะ กันร่องค่ะร่อง ร่องของลุงส่งนี่สี่หางค่ะ เก้าหกห้าหกสองหกหกหก สามตัวสามหางค่ะ แปดเก้าแปดแปดห้าแปดแปดสองแปด เด่นทอกันค่ะสองหาง วิ่งรูดกับเด่นทอกันเนาะพิจารณาเบิง ตามต่อกับลุงส่งค่ะมือแลงสองทุ่มครึ่งค่ะ สองทุ่มครึ่งเน้นทอกันค่ะสามตัว พิจารณาเบิงนี่ร่องของเพิ่นเนาะค่ะสี่หางของลุงส่ง เอาชอบก็จัดแคปหน้าจอไว้ค่ะแคปหน้าจอไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆค่ะ แนวทางของเพิ่น ลุ้นกันต่อไปใหม่มื้อนี้เนาะค่ะกับลุงส่งลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง โชคดีมื้อแลงสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนากับลุงส่งเนาะ ลุ้นกันต่อไปใหม่ คลิปนี้ก็ขอกราบกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เจตา เข้ามากดติดตามเนาะค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเจตา เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ